คลิปนี้ฮะเราจะแบ่งเป็น2 part นะครับเมื่อผมดูหนังอ่ะมันดูหนังมันดูยากนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอยู่กับผมkarnthiLOL และนี่คือรายการ SitToSee Movie Podcast ครับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง The Snake นะครับโอเคซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ดูเพราะว่ามันฉายจำกัดโรง แล้วก็คงไม่คิดจะไปดูด้วยนะครับโอเค ซึ่งคลิปนี้ฮะเราจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับหนังอีก part มันจะไม่เกี่ยวกับหนังนะครับจะไม่เกี่ยวกับประสบการณ์ในการดูหนังเรื่องนี้นะครับโอเค มาเริ่มกันที่หนังกันเลยนะฮะ The Snake เนี่ยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีปีศาจร้ายและโจรผู้ร้ายเนี่ยเข้ามาบุกทำร้ายชาวบ้านนะครับด้วยสาเหตุบางอย่าง แล้วก็มีปีศาจงูด้วยละมั้ง แล้วก็พวกเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อ กอบกู้หมู่บ้านแล้วก็ไขคดีต่างๆนะครับคือผมไม่รู้จะพูดเรื่องย่อยังไงเว้ยพวกผมดูหนังอ่ะมันดูหนังมันดูยากนะครับดูยากเดี๋ยวจะอธิบายให้หน่อยว่าทำไมถึงดูยาก แล้วก็เรื่องนี้เขาบอกว่ามันอิงมาจากตำนานศาล เจ้าแม่ จงอางในขอนแก่นละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่เกี่ยวกับหมู่บ้านงูจงอางแต่ว่า หนังแม่งไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับหมู่บ้านงูจงอางเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนนะข้อดีเรื่องนี้นะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยคือภาพนะครับภาพเนี่ยไม่ใช่ CG นะการถ่ายภาพเนี่ย ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับทั้งการจัดแสงจัดอะไรเงี้ยตรงนี้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะฮะแค่พอผ่านๆแต่ก็โอเค และที่เหลือนะครับข้อดีเนี่ย ถ้าผมหาเนี่ยผมหาไม่เจอนะคือตอนหนังจะออกเนี่ยผมฟังแถลงข่าวเขาบอกว่า หนังเรื่องนี้คือที่แรกมันมีดราม่าเรื่อง teaser แรกใช่ปะเขาก็เลยผู้กำกับเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ มันไม่มีทางทำแบบสุกเอาเผากินแน่นอนนะครับผมก็เลยตั้งความหวังไว้แบบนึงว่าเฮ้ยหนังมันน่าจะดีว่ะ แต่แม่ง คือหนังเรื่องนี้มันเกินคาดผมนะครับจริงๆ บอกเลยว่ามันเกินคาดนะครับ แม่งเหี้ยเกินคาดจริงๆ คือคลิปนี้จะอาจจะความคำหยาบเยอะหน่อยนะเพราะว่า นอกจากคำว่าเหี้ยเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้ได้นะครับคือหนังเรื่องนี้ ข้อเสียเนี่ยให้ผมไล่เลยนะอย่างแรกเนี่ย CG ใช่ไหมเราก็เห็นชัดๆอยู่แล้วตั้งแต่ตัวอย่างออกนะครับว่า CG มันเหี้ยคือ ถามว่า CG เนี่ย มันดีคือต้องยอมรับว่านี่มันปี 2020 แล้วนะครับและหนังไทยส่วนใหญ่เนี่ย CG ทำออกมาได้ห่วยก็จริงในบางเรื่องแต่มันก็ยังพอดูและลื่นไหลไปได้แต่เรื่องนี้ หลายๆฉากมันไม่เนียนแล้วก็ทำให้เรามึนหัวอีกนะฮะ อย่างเช่นงูนะครับ CG งูเนี่ยผมค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบเลยนะครับ คือมันทุเรศอ่ะคือที่ต้องบอกอย่างนี้ถ้าใครดู teaser ใหม่แล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่างูใน teaser เนี่ยมันเป็นงูเหลือมใช่ไหมแต่บางฉากแม่งก็กลายเป็นงูเห่าเว้ยกูก็ไม่ get ว่าตกลงมันอะไรของมึง เฮ้ย CG เรื่องนี้เหี้ยมากอ่ะคือแบบ เหี้ยรู้จักเหี้ยไหม คือบางฉากเนี่ยฉากง่ายๆแล้วมันจะมี ลูกแก้ววิเศษนะครับผมจะไม่ spoil มันเรียกว่าลูกแก้ววิเศษในหนังเนี่ย เขามันจะแบบส่องแสงปุ๊บปั๊บอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาวิธีการก็คือ After Effects แล้วก็ใช้ Camera Track แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปตรง track ให้มันเคลื่อนที่ตามวัตถุอ่ะ ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยแต่คือ CG เรื่องนี้แม่งดูถูกมากอ่ะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าทุนสร้างมันไม่ได้50 ล้านนะครับมันน่าจะประมาณ คือรวมค่าโฆษณาอะไรด้วยนะ20 ล้านหรือว่า10 กว่าล้านนี่แหละแต่ถามว่าผมว่ามันคุ้มค่ากับหนังถึงหลักล้านไหมผมว่ามันไม่นะคือ CG เรื่องนี้แม่งดูโคตร cheap อะมันดูถูกอะถูกเหี้ยๆคือหนังบางเรื่องหนังสั้นในอินเทอร์เน็ตอะมันยังทำ CG ได้ดูดีกว่าเรื่องนี้อีกนะครับ นี่คือหนังที่หมายผมหมายถึงเนี่ยหมายถึงหนังสั้นที่แบบเด็กทำเล่นนะ ผมพูดจริงๆนะอย่างนี้เลยนะคือหนังเรื่องนี้ โอ้เราจะไม่พูดเรื่อง CG ละ CG มันเป็นเรื่องที่โอเค CG มันอาจจะ high class ไปนิดนึงนะสำหรับหนังไทยแต่เราจะมาต่อกันที่บทหนังนะครับบทหนังเรื่องนี้นะครับหนังเป็นเส้นตรงเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยนะคือบางเรื่องเนี่ยอย่าง Transformer อย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเราดูเอาบันเทิงอ่ะมันก็ยังพอให้คะแนนได้ไงในเรื่องนี้นะครับ มันเป็นเส้นตรงไม่พอนะไม่สิต้องเรียกบอกว่า ต้องบอกว่ามันพยายามจะไม่เป็นเส้นตรงพยายามจะแบบ ซ่อนเงื่อนทั้งที่มันก็เฉลยตั้งแต่เริ่มเรื่องแล้ว มันเหมือนจะเป็นหนังเด็กคลายเครียดดูง่ายแต่มันก็เต็มไปด้วยมุกอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่แม่งบางทีแม่งก็ทะลึ่งแล้วแม่งบางทีแม่งก็ไม่รู้ว่ะ คือในเรื่องนี้ จะบอกยังไงดี story เนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าคือเริ่มเรื่องมาเนี่ยเขาโยงกับ เกี่ยวกับแบบเป็นตำนานงูจงอางอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบเริ่มมาเนี่ยผมว่าเฮ้ยแม่งเฮ้ยทันในเรื่องอย่างเงี้ยเราพอดูได้อยู่แบบน่าสนใจน่าสนใจ แต่พอเอาจริงๆเนี่ยพอหนังเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแม่งออกทะเลไปไกลมากไปไหนก็ไม่รู้ประเด็นหลักก็ ทิ้งไปอ่ะคือมึงปูมาให้กูทำไม พูดอย่างนี้ได้เลยนะคือแบบ หนังมันปูประเด็นหลักมาเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็โยนประเด็นนั้นทิ้งไปอ่ะความ make sense สมผลของเรื่องนี้แม่งแทบไม่มีเลย แล้วแบบ ดูแล้วมันหงุดหงิดเข้าใจไหมสำหรับผมอ่ะคือ บอกว่าหนังที่ดูเอาบันเทิงเนี่ยหนังไทยหนังตลกเนี่ยผมดูนะครับผมดูผมรู้จัก enjoy ได้หลายๆเรื่องแต่เรื่องเนี้ย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบละครช่องเจ็ดบางเรื่องอ่ะแม่งยังดูสนุกกว่าเรื่องเหี้ยเนี่ย โหกูด่าเยอะนะแล้วก็นะครับในเรื่องไปแล้วนะครับมาต่อให้อะไรกันดี อีกอย่างนะครับที่เหี้ยมากๆของเรื่องนี้เหี้ยแบบเหี้ยสุดๆอ่ะ cutting ครับ cutting editing เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจ้างใครมา edit นะแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากเอาไฟล์มา edit เองอะ <laughs> คือ edit เนี่ย Edit นี้ผมขอรวมถึงการใส่ sound ด้วยนะ การทำ sound effect soundtrack เอยการตัด noise การ cutting คือการตัดต่อครับตัดต่อต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าตัดต่อมันตัดได้เหี้ยมากๆคือไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วอ่ะมันใช้ jump cut แบบเหมือนที่ผมจำปกติเวลาผมอัดรายการแล้วผมแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะคือมันใช้ jump cut เกือบทั้งเรื่องเลยเว้ยการ jump cut ของมันนะแม่งไม่ลงจังหวะเลยเว้ยอย่างเช่นแบบมึงพูดอยู่ดีเรื่องตัดฉากต่อสู้ ฉากต่อสู้ประมาณ10 วิแล้วก็ตัดกลับมาฉากพูด แบบคือมัน คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณ edit ตัดต่อไม่ดีเนี่ย ข้อเสียของมันคือมันทำให้หนังดูไม่ต่อเนื่องเลยเว้ยและตรงนี้เองอ่ะมันทำให้แบบคนดูแม่ง หงุดหงิดกับการดูอะไรที่แบบ คือ cutting มันอ่ะมัน cut ถี่มากเว้ยคือซีนไหนที่มึงควรถี่อ่ะ มึงก็ไม่ถี่ซีนไหนที่มึงไม่ควรถี่มึงก็เสือกถี่อย่างเช่นฉากต่อสู้ครับอ่ะสมมติว่าผมจะทำให้รู้ว่า เวลามันอันนี้คือศัตรูอันนี้คือนางเอกมันต่อยมันจะ cut ยังไงโอเคอย่างนี้ เคม cut อย่างนี้นะครับ คือมันเป็นวายมันเป็นฉากแค่ที่ต่อย แต่ว่าไม่เป็นฉากแค่แป๊บเดียวอ่ะต้อง cut มาเป็นวายใหม่ และเกือบทุกฉากต่อสู้ที่มีการต่อสู้กันโดยใช้อาวุธหรือเหี้ยอะไรกระทบตัว มันต้องมีอย่างเงี้ยแล้วแบบ what the fuck และฉากต่อสู้นะครับโอ้โหคิวบูเรื่องนี้สุดยอดจริงๆ โคตรเหี้ยเลย คือ โห นี่มันปี 2020 นะครับท่าน 2020 กับคิวบูที่แบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยายวะคือหนังเมื่อก่อนผมดูมาใช่ไหมมาแม่งยังดีกว่าเรื่องนี้เป็นร้อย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 เท่าอ่ะ คือผมก็รู้ว่ามันหนังคนละแนวมันเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ว่า มามัน production ดูแพงกว่าเยอะอะ คือ production เรื่องนี้แม่งดู cheap มาก คืออย่าง location location สวยอีกอย่างนึง location เนี่ยเขาไม่รู้เขาเลือกใช้ยังไงนะ คือหนัง โหไม่จะพูดยังไงมันจะ spoil อะดิเอาเป็นว่าผมจะพูดเท่าที่พูดได้ก่อนในคลิปนี้นะฮะแล้วผมจะทำคลิป spoil แยกมาแล้วกันเพื่อ ระบายนะครับทีก็อย่างที่บอก editing มันเหี้ยนะครับ การตัดต่อเนี่ย เห็นตัดต่อไม่พอนะครับ ที่ต่อไปก็คือเสียง ซึ่ง sound เนี่ยมันคือสิ่งที่ควรจะทำให้มัน perfect ในแล้วในหนังไทยยุคนี้นะครับ คือผมไม่ติดเรื่อง บอกอย่างนี้ก่อน มันจะ sound ของเขาแยกเป็นสองส่วนสองส่วนสองส่วนอย่างแรกคือ sound effect อย่างที่สองคือ main sound คือ sound หลักที่ใช้แบบ sound พูดอะไรอย่างเงี้ย sound effect เรื่องนี้นะครับ คือหนังไทย 2020 เนี่ยมันมีหลาย ๆ เรื่องที่ยังใช้อย่างนี้อยู่คือแบบมุกตึงโป๊ะอะ แบบเมื่อว่าพูดแม่งตบมุกหน่อยนึงหนังมันตบมุกกัน ถ้าหนังไทยมันเรื่องเนี่ยเขาจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้เราขำเองนะครับแต่เรื่องนี้แม่งใส่เสียงมาให้ด้วยแม่งตบหัวกันแล้วล้อกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบใส่เสียงตึงโป๊ะมาให้อ่ะแล้วแม่งตึงโป๊ะเป็นตึงโป๊ะที่แบบมีอยู่ทั่วไปตาม YouTube อ่ะ เป็น sound ที่โคตร โหคือแบบ ผมไม่คิดว่าหนังอ่ะ คือบางฉากมันจริงจังไม่ยังใส่เสียงตบมุกอ่ะ ผมไม่รู้ว่าทีมตัดต่อกับ ทีมทำเนี่ย เขาได้มา co กันหรือเปล่าเว้ยคือถ้ามีการควบคุมการผลิตอย่างดีเนี่ย เหตุการณ์นี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับคือเราต้องยอมรับว่าไอ้เสียงตึงโป๊ะอย่างเงี้ย มาใช้ในการตลกเว้ยอย่างเช่นตลกของฉากอย่างเงี้ยคือมันเป็นรายการทีวีผมโอเคผมเข้าใจแต่อันนี้มันเป็นหนังฉายโรงนะเว้ยคุณจะมาใช้แบบมุกตึงโป๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาใช้กับ ฉากที่มันซีเรียสอย่างเงี้ย และคือฉากตลกอ่ะคือมึงปล่อยมุกออกมามึงตึงโป๊ะอ่ะมึงไม่ใช่ใส่แค่ไปตึงโป๊ะทีเดียวมึงใส่แบบ มึงว่ามึงหนึ่งมุกมึงใส่หนึ่งทีหนึ่งมุกมึงใส่หนึ่งทีมึงใส่เสียงตลกครั้งอ่ะที่แม่งมีการเล่นมุกอ่ะแล้วคือแบบโอ้โห หงุดหงิดอ่ะโคตรหงุดหงิดเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับคือเสียงต่อสู้ปกติใช่ไหมเสียงต่อย ก็เหมือน เสียงต่อยแบบ free pack action for download อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ และเสียง โอ้คือแบบ sound effect ตัวนี้โคตรป่วยเลยนะครับป่วยโคตรเลย soundtrack นี่เองนะ soundtrack เนี่ย คือเพลงที่เราใช้ใส่เพื่อประกอบฉากใช่ป่ะให้ คนดูอาจจะมีอารมณ์ร่วมกับตัวละครอะไรอย่างนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ฉากไหนที่มันควรใส่เนี่ยแม่งไม่ใส่นะครับและฉากที่ไม่ควรใส่เนี่ยแม่งเสือกใส่นะครับ อันนี้อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างฉากหนึ่งฉากสู้ครับแม่งเงียบกิ๊บเลยนะส่วนตุ้ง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 จบ หรือบางฉากสู้ก็ใส่แบบคอแบบ เหมือนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอ่ะ แล้วก็ปึ้ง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  ปึ้ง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 แบบ what the fuck โคตรเหี้ยตรงเนี้ยการใส่ซาวด์แทร็กของมันอ่ะโดยเฉพาะมันมีฉากนึงนะครับเป็นฉากที่แบบเหมือนจะเป็นฉากดราม่าที่เราไม่ดราม่านะเพราะเราไม่อินเหี้ยอะไรเลย แบบตัวละครสำคัญ แบบโดนสู้ตัวโกง แล้วก็ตาย แล้วมันก็มีพี่น้องมาไม่นะแล้วก็ร้องไห้มันก็ซึ่งเพลงมันเป็นเพลงแบบเป็นเพลงนี้ร้องเพลงเศร้าอ่ะ ซึ่ง เพื่อ เชี่ยอะไรสัตว์ ต่อไปนะครับ sound main sound หลักเนี่ย sound หลักอย่างเช่นเสียงผมพูดอย่างเงี้ยคืออันนี้ผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ กัน noise นะครับคือแล้วก็ผมตอนตัดต่อเนี่ยผมใส่ เป็นเอฟเฟกต์ denoiser ของ Premiere Pro เพิ่มเข้าไปครับให้ noise เนี่ยมันไม่มีก็คือ noise คือเสียงแต่ผมจะลอง เอาแบบไม่ใส่ noise denoiser ให้ฟังนะอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเวลาพูดไปจะแบบมีเสียงแอร์เสียงนู่นเสียงไอ้นี่อ่ะ ซึ่งหนังปีเนี้ยส่วนใหญ่หนังไทยน่ะมันจะไม่มี noise แล้วเว้ย แล้วเรื่องนี้แม่งโคตรเยอะอะเสียงธรรมชาติอะคือแบบเดินไปแล้วแบบเสียงเหยียบใบไม้เสียงนกเสียงเหี้ยร้องเต็มเลยแบบมึงฟัง และจุดนี้เองมันทำให้คนพูดเนี่ยเราไม่สามารถฟัง dialogue รู้เรื่องนะครับ ในหลายๆฉาก ผมลืมบอก cutting อย่างหนึ่งไป นะเอาเสียงให้จบก่อน เสียงเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชัดเจนเลยเนี่ยคือมันใช้วิธีนี้เว้ยผมไม่รู้ว่า เขาลืมเสียบไมค์หรือไมค์แม่งเสียเว้ยคือคล้ายๆว่า คืออย่างนี้เว้ยคือไมค์ไม่ว่าคุณใช้มันเหมือนไมค์ของคอนเดนเซอร์ตัวเนี้ยที่ผมใช้เนี่ย ไมค์อย่างเงี้ยคือเวลาคุณไม่พูดเนี่ย น้อยมันจะดัง แล้วเวลาคุณพูดเนี่ยมันจะจับเสียงคุณ จุดนี้เองนะครับผมไม่รู้ว่าทีมงานเขา จงใจหรือเปล่าวะแต่ว่าคือมันมีหลายฉากที่มันเงียบใช่ป่ะ เขาเลือกที่จะใช้วิธีนี้เพราะว่าคนพูดอยู่ พูดแล้วเงียบ แล้วก็พูดมันใช้วิธีที่แบบ ตัดวิดีโอแบบอ่ะอันนี้เป็นเสียงที่มีพูดนะอันนี้เป็นเสียงที่มีพูดนะแล้วตรงเสียงว่างๆอ่ะที่มันควรจะมี noise อ่ะเขากลับ delete เสียงออกไปทำให้มันกลายเป็นจังหวะพูดแล้วก็เงียบเงียบแบบผิดปกติอ่ะแล้วก็เป็น fade พูดขึ้นมาใหม่ซึ่งผมจะให้ดูเป็นยังไงสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับ พบกับผมkarnthiLOL นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยคือแม่งโคตรแปลกอ่ะแล้วแม่งแบบโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยทั้งเรื่องอ่ะมันมีอย่างเงี้ยที่ผมบอกมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้หน่อยมันมีทั้งเรื่องอ่ะ แล้วก็ cutting ที่ผมลืมพูดไปก็คือมันมีฉากหนึ่งเว้ย คือ cut เนี่ย ปัญหา cut อยู่ที่ตรงเสียงนี่แหละเขา cut คล้ายๆเวลาเขาสับฉากเนี่ยเขา cut เสียงมันมาไม่ต่อกันเนี่ยทำให้เวลาดูพูดแบบผมพูดอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วผมตัดไปอีกวิดีโอนึงอะทำให้ดูนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อkarnthiLOL ผมชื่อkarnthiLOL มันอย่างเงี้ยมันอย่างนี้เลยเนี่ย ซึ่งแบบ what the fuck แล้วมันมีฉากหนึ่งเว้ย ผมกับเพื่อนเนี่ยผมไปดูกับเพื่อนสองคนนะครับผมกับเพื่อนพยายามเฮ้ยแม่งพูดจริงป่าวะคือแม่ง คือมันมีฉากหนึ่งมันบอกว่ามันแสดงอยู่ป่ะล่ะพูดหนังเล่นไปปุ๊บแล้วมันมีเสียงคัด แล้วแม่งก็ตัดฉากพอดีปุ๊บคือแบบ what ผมก็ เฮ้ยมันพูดว่าคัดมันพูดดังกว่าเสียงแสดงอีก แล้วแบบโหอะไรกันครับเนี่ย มุกตลก <laughs> เรื่องนี้ครับมุกตลกเนี่ยผมขำไปประมาณ3ทีนะครับ 2-3 ที กับมุกที่โอเคใช้ได้และที่เหลือเนี่ยแป๊กนะครับแล้วก็มึงจะเล่นอะไรนั่นหนาเล่นแบบฟุ่มเฟือยเข้าใจปะ เล่นแบบแม่งจะอยากเล่นก็เล่นอ่ะแล้วมันมีมุกหลายๆมุกที่แม่งดูเหยียดคนแบบเพศที่3เหยียดคนดำอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าเฮ้ยผมไม่โอเคว่ะ คือ ถ้าหากว่ามันตลกมันก็ตลกแหละแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันดูไม่ค่อยสบายใจนะครับซึ่งถามว่าตัวผมเนี่ย ผมโอเคไหมถ้ามันเล่นแค่นี้นิดหน่อยๆผมก็โอเคไว้แต่ไม่เล่นเยอะไงอยากเหยียดคนดำแบบสกปรกอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยใช่เหรอวะ เขาอาจจะไม่สื่ออย่างนั้นนะครับแต่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นแบบมีคนนึงเป็นคนดำแม่งยืนอยู่แล้วคนขาวเดินมาจะจับมืออย่างเงี้ยคนขาวแม่งแบบ ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จับอ่ะคือแบบ ไม่รู้สิแต่ผมมองว่ามันดูแปลกๆอ่ะ ก็เนี่ยมันก็เหี้ยมันนะผมไม่รู้จะพูดอะไรอีกว่ะแต่มันคือถ้าให้พูดโดยรวมเนี่ยเรื่องนี้เป็นหนังที่ไทยที่แบบ คือนี่มันปี2020แล้วนะครับถ้าหนังไทยอย่างเงี้ยออกมา คือความเกี่ยวเนื่องคือผม มันไม่ผ่านอะไรสักอย่างนอกจากภาพคือภาพมันก็พอดูได้ไง แต่ว่าที่เหลือมันไม่มีอะไรผ่านเลยอ่ะทั้งแค่ basic อย่างเสียงพูดเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันควรจะ smooth ได้แล้วไหมในปี2020เนี่ย แต่คุณก็ยังทำไม่ดีและ CG ก็เหี้ยเนื้อเรื่องเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่ใช่เพราะที่มันดูไม่รู้เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เพราะในเรื่องมันดูยากนะครับแต่เป็นเพราะว่ามันเล่ายากมันเล่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะมันไม่ใช่เป็นสไตล์เฉพาะตัวเนี่ยมันเล่าแบบสับไปสับมาสับไปสับมาคือแบบผมไม่รู้อย่างที่ผมบอกว่าแม่งไม่รู้จะเล่าอะไรกันแน่จนมันออกนอกประเด็นเลยออกทะเลไปนะครับซึ่งตรงนี้เองแม่งเป็นข้อเสียโคตรใหญ่ของหนังเลยเป็นแผลที่แบบเวอร์ที่สุดเลยและแผลที่ ให้ผมเปรียบอ่ะหนังเรื่องนี้เป็นคนน่ะ อีในเรื่องหัวควยเนี่ยแม่งเป็นแผลใหญ่สุดแล้วแผลเวอร์และที่เหลือแม่งเป็นแผลถลอกเว้ย เสร็จแล้วเนี่ยแผลตรงเนี้ยมันในเมื่อมันมีแผลถลอกกับแผลใหญ่แล้ว มันไม่มีจุดไหนสามารถมาเยียวยาแผลตรงนี้ได้เลยอ่ะทำให้หนังเรื่องนี้แม่งเน่ามากเน่าแบบติดเชื้อเป็นหนองเลยอ่ะคือโหโคตรเหี้ย ก็โดยรวมนะครับอย่างที่บอกนะครับหนังเรื่องนี้นะฮะถ้าอยากไปดูเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับก็ แนะนำ เราต้องอุดหนุนหนังไทยนะครับเพื่ออาจจะมีหนังที่ดีกว่านี้มานะครับ ก็ไปดูก็ได้นะครับ ไปดูก็ได้แล้วแต่คุณแล้วกัน ไปดูก็ได้เลย แล้วแต่ความสมัครใจนะครับไปพิสูจน์ด้วยตาคนเองคุณอาจจะชอบก็ได้แต่ผมไม่เคยชอบเลยไม่ชอบมากๆเลยด้วย มันเป็นหนังที่ ถ้าผมพูดตรงๆคือมันเหี้ยในทุกๆด้านนะครับ ผมบอกเลยว่าผมชอบผู้กำกับคนหนึ่ง หนังถ้าเป็นฝรั่งผมชอบคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับเพราะว่าหนังเขาเนี่ยมันดีในทุกๆด้านนะครับทั้งการเล่าเรื่องพล็อตเรื่องโครงเรื่องฉากแอคชั่นที่สนุกถึงบางเรื่องไม่มีแอคชั่นอ่ะก็ยังมีอะไรที่ให้เราได้ติดตามไปถึงจบอ่ะการถ่ายภาพที่สวย CG ที่อลังการแต่เรื่องนี้แม่งตรงกันข้ามทุกอย่างโอเคครับต่อไปคือคะแนนนะครับด้วยความเด็ดเดี่ยวและดีเยี่ยมขนาดนี้ของหนังเรื่องนี้นะครับขอให้ไปที่-5 เต็ม 10ครับจัดไปเลยนะฮะติดลบไปเลยนะครับ คือผมที่แรกผมให้-10แล้วแต่ว่าผมว่ามันทุเรศไปเลยตัดคะแนนภาพออกไปนะครับคะแนนภาพนี่ช่วยได้เยอะนะฮะเหลือแค่-5คือถ้ามันยังเหี้ยแบบ แบบผมทนดูแบบสบายๆจนจบเนี่ยอาจจะได้สัก1สัก2แต่อันนี้มันแบบ มันเหี้ยแบบดูแล้วหงุดหงิดอ่ะคือมันมีต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยคนมันดูไม่ค่อยเยอะครับแล้วมันมีหลายรอบที่แบบผมเอียงไปข้างๆอ่ะคือที่นั่งมันนั่งตรงนี้แล้วเพื่อนผมนั่งฝั่งนี้ผมแม่งเอียงไปข้างๆแบบไปนอนได้2เบาะอ่ะดึงที่ยกมือขึ้นมา ไปเอนดัดหลังอยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะคือแบบโอ้โหหนังเหี้ยเลย โอเคครับต่อไปจะเป็นช่วงของ Cinematic Experience นะฮะเราจะมาเริ่มตั้งแต่ตอนเข้าโรงเนี่ยผมเข้าโรงนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันฉายจำกัดโรงใช่ไหม แล้วผมทักไปในเพจเขานะครับว่า มันฉายโรงไหนบ้างทีแรกเขาตอบผมมาว่าเมเจอร์แล้วเขายังไม่ตอบเพิ่มผมก็เลยไปถามเขาว่าเนี่ยฉายที่ไหนบ้างครับและล่าสุดตอนเมื่อประมาณกลางวันหรือตอนบ่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็แชทมาว่าฉายที่ มีหลายที่นะครับก็มีวันนี้มันจะมี โลตัส บางกะปิ สำโรงรังสิตอะไรอย่างงี้เพิ่งผมดูแมปแล้วใกล้สุดคือบางกะปิครับใกล้สุดเนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆนะประมาณ40หรือ70กิโลนะผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งไป เพื่อนที่แบบดูหนังด้วยกันบ่อยๆก็เนี่ย ผมจะได้หาคนขายค่าแท็กซี่ก็ขึ้นรถไป ดูปุ๊บ ข้ามเข้าไปหน้าโรง มันก็จะมีไวนิลที่เราเห็นกันตามอินเทอร์เน็ตนะที่เป็นรูป 99 บาท อะไรวะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากโควิด -19 ปี 2019 ทั้งที่นี่จริงมัน 2020 แล้ว The Snake 99 บาท หนังที่ทุ่มทุนสร้าง ข้อมูล 50 ล้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมจำไม่ได้ว่ามันถูกหรือผิดนะ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็เป็นโปสเตอร์อันเก่าอ่ะ แล้วก็โอเคเดี๋ยวผมใช้ M Pass อ่ะคิดอย่างนี้ M Pass วันนี้กูจะไม่จ่ายเพิ่มคือปกติผมบอกก่อนว่าเวลาผมดู M Pass เนี่ยผมชอบนั่ง A เพราะว่าผมชอบดูหนังซับแล้วเวลาดูหนังซับเนี่ยมันจะนั่งข้างบนเนี่ยมันสามารถ crop position ในทั้งหมดเราจะอ่านซับได้รู้เรื่องอย่าง รู้เรื่องกว่านั่งข้างล่างอ่ะบางทีแบบพูดว่าเรานั่งข้างล่างเห็นจอใหญ่กว่าก็จริง เพราะผมดูหนังแอคชั่นแล้วดูภาคไทยนั่งข้างล่าง ถูกกว่าและ เสพได้อลังการกว่านะครับ คือปกติเนี่ยที่ผมบอกว่าผมดูหนังซับบ่อยใช่ป่ะผมนั่งแถวบนปุ๊บ M Pass ก็คือปกติถ้าเรารู้นั่งคือมันจะมีสีแดงสีม่วงอะไรเงี้ยเบาะ สีม่วงนี่คือฮันนีมูนฮันนีมูนไม่ใช่เก้าอี้ที่แบบนั่งเป็นคู่กันเหมือนแฟนกันนะฮะอันนั้นจะเรียกว่า opera chair ซึ่งอันนั้นจะ500ปกติฮันนีมูนเนี่ยมันจะแพงกว่าไอสีแดงอะ normal อะประมาณ20 บาทซึ่งปกติผมจะรูดนั่งอันนั้นเพราะว่า เวลารูด M Pass เนี่ย เขาจะยึดสีแดงเป็นหลักแล้วให้เราจ่ายส่วนต่างก็คือผมดูหนังประมาณ20 บาททุกเรื่องที่ผมดูประมาณนั้นแล้วแต่เรื่องไหนถ้ามันเต็มหัวนั้นนั่งข้างล่างแต่ The Snake เนี่ยผมไปหน้าโรงว่าเดี๋ยว M Pass ผมก็ด้วยความมั่นใจคือตรงที่โลตัสบางกะปิเนี่ยมันจะโรงหนังมันจะเป็นอย่างนี้ ที่ผมตามผมนะตรงนี้มันจะเป็นเวิร์เข้าไปแล้วก็มีโปสเตอร์แต่มันมีบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น2พอเราขึ้นบันไดเลื่อนไปปุ๊บตรงนี้ฝั่ง บันไดเลื่อนไปปุ๊บตรงนี้ฝั่งซ้ายมือมันจะเป็นตู้กดหนังไอ้ตู้แบบตู้ซื้อตั๋วอัตโนมัติแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ information อยู่ตรงมุม เสร็จแล้วถัดมาตรงทางตรงระหว่างตรงขวามือเนี่ยมันจะมีทางเป็นทางเข้าไปในโรงหนังนะครับ แล้วตรงข้างๆทางเข้ามันมีโต๊ะตั้งอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเขียนว่าจำหน่ายตั๋ว The Snake 99 บาทนั่นแหละผมก็อย่าเพิ่งผมก็เลยเดินไปอยู่ที่ตู้กดตู้ปุ๊บ ไม่มีโอเค เดี๋ยวค่อยไปติดต่อเขาก็ได้ก็เลยเดินไปที่โต๊ะ แล้วก็เขาก็ดูไม่หนูดูไม่หนู The Snake The Snake หนังไทย บรรยายสรรพคุณผมก็โอเคครับ เอา2ใบครับแถว A บอกว่า120เอ้าชิบหายแล้วไหนมึงบอกกู99แล้วเอ้ยไม่ต้องอย่างนี้ก่อน120ปุ๊บผมก็ใช้ M Pass รับ M Pass ไหมครับเขาบอกว่า เขาคล้ายๆผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพนักงานเมเจอร์หรือไม่ใช่เหมือนไม่ใช่นะ แล้วทำไมคนขายตั๋วหน้าคุ้นๆก็ไม่รู้ ผู้กลับ ไม่น่าใช่นะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่านี่ผมคิดว่านะ แต่หน้าเขาคุ้นมากเลยว่ะคนขายตั๋ว เขาก็ว่าไม่ได้ใช้ M Pass ไม่ได้กูโอเค M Pass ไม่ได้กูก็ตั๋วธรรมดา99นั่งแถว C C หรือนั่งแถว D นะครับ D ตรงกลาง7ไอ้8กับ9ผมให้นั่งตรงกลางเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมสามารถ crop position ในทั้งจอ โอเคนั่งกลางว่ะ ดูเลย ก็ซื้อตั๋วมา2ใบฟึ๊บกับเพื่อนผมก็เข้าห้องน้ำเลยเรียบร้อยก็เข้าไปนั่งในโรง8รอบ4 โมงนั่งปุ๊บ คือผมเข้าไปก่อนเนี่ยประมาณ5 นาทีก่อนหนังฉาย เสร็จแล้วผมก็นั่งรอเล่นโทรศัพท์ไปแล้วผมดูนาฬิกาอีกทีประมาณ2 นาทีก่อนหนังฉายผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา คือผมมองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ในโรงเลยนะเว้ย คือตัวอย่างมันจะขึ้นแล้วผมก็เลยเอาตัวอย่างไอ้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอมาผมให้ดูนี่ อย่างที่เห็นนะครับไม่มีใครในโรงเลยมีแค่กู2 คนน่ะแล้วก็อ่ะเฮียช่างมันเถอะกูคงเหมาโรงอ่ะ ทำภาพนึงก็มียายเดินเข้ามานะครับจะนั่งแถว A ผมก็ไม่รู้ว่ายายคนเนี้ย คือต้องบอกว่าผมเจออย่างนี้เยอะนะครับตั้งแต่ที่โรงที่ผมดูบ่อยๆ วันนั้นผมดูเรื่อง ต้องบอกผมเจอมา2เรื่องเรื่องแรกคือ The New Mutant ตอนนั้นหนังมันจะออกแล้วมันก็จำกัดโรงฉายมันก็เหลือแค่โรงของโรงแล้วเป็นคือโรงที่ผมดูหนังเลยโรงที่ผมดูบ่อยๆเนี่ยมันจะมี2ชั้น ชั้นล่างเนี่ยมันจะฉายหนังปกติแต่ชั้น2อ่ะมันจะมีโรงใหญ่เป็นโรงที่เอาไว้แบบฉายหนังอลังอลังหน่อย จะเป็นแบบเขาเรียกว่า auditorium สักอย่างนี่แหละมันจะมีโรงเล็กๆรอบๆเอาไว้ฉายหนังพวกหนังนอกกระแสหนังอินดี้หรือไม่ก็หนังที่มันใกล้ๆออกแล้ว The Mutant เนี่ยมันฉายในโรง11มั้งผมจำไม่ได้แล้วแต่โรง11เนี่ยมันจะแบบมันจะมีที่นั่งแค่ไม่ถึง30ที่ในโรงอ่ะนิดเดียว ก็คือผมอ่ะนั่งแถว A เว้ย A โต๊ะแรกเลย เห็นแล้วพอผมเข้าโรงคือผมถูกแล้วผมเข้าไปทานตัวอย่าง ที่ผมไม่มีคุณยายคนหนึ่งนั่งอยู่เว้ย อันนี้คนละเรื่องกับ The Snake นะอีกอย่างนึง มีใครคนนั่งอยู่ผมก็ ยืนมองแกแกก็มองผมผมก็ยายครับตรงนี้ที่นั่งผมครับแกก็แล้วคุณยายแกนั่งกินข้าวเป็นข้าวแบบใส่กล่องพลาสติกอะแบบกล่องฝาล็อกอะ แล้วแกก็ทำแบบเหมือนตกใจแล้วแกก็เดินไปนั่งที่อื่นนะครับผมก็งงๆว่าเอ้าอะไรวะ ผมก็ไปนั่งที่ผมอันนี้รอบแรกรอบที่2 The Secret We Kept รู้จักไหมคือเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังที่เด็กกับคนแก่ควรจะมาดูนะครับเพราะมันค่อนข้างจะกดดันนิดนึง มันเป็นหนังนอกกระแสเรื่องนึงนะมันไม่ใช่หนังไหนก็ ไม่ใช่หนังกระแส แล้วเกี่ยวกับ คู่สามีภรรยานะครับที่ นางเอกเนี่ยเขา เคยแบบชีวิตเคยผ่านช่วงสงครามมาแล้วก็โดนทหารเยอรมันเนี่ยทำกระทำชำเราอะไรต่างๆนานา และเธอก็หนีมาได้จากสงครามครั้งนั้นนะฮะแต่ว่า พ่อแม่พี่น้องของเธอเนี่ยเสียหมดเลยนะครับ และเธอก็มาอยู่อเมริกานะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปเจอ ผู้ชายคนหนึ่ง ที่เธอจำได้ว่าไอเนี่ย มันเคยเป็นทหารที่ทำร้ายครอบครัวเธอ เธอก็เลยคิดว่าจะจับไอ้เหี้ยเนี่ยมาแล้วก็ให้สารภาพความจริงครับแต่ว่าไอเนี่ยมันบอกมันไม่ใช่ มันก็เลยกลายเป็นหนังสงครามจิตวิทยาที่ว่าตกลงแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันใช่ มันใช่คนที่ทำครอบครัวนางเอกหรือเปล่านางเอกก็ไม่รู้ว่าตกลงแม่งเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือแบบ หนังมันจะทำให้เรา confuse ตลอดเวลาว่านางเอกแม่งโรคจิตหรือว่าไอ้นั่นแม่งโกหกซึ่งหนังเรื่องนี้ผม แต่ก็ค่อนข้างสนุกในระดับหนึ่งแต่ว่า มันไม่ใช่หนังที่ดูง่ายนะครับค่อนข้างจะดูแบบ ถ้าใครไม่ชอบหนังที่แบบคุยกันทั้งเรื่องเนี่ยมันจะดูไม่สนุกเลย เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูเพลินๆนะฮะแต่เพื่อนนะผมไม่ได้ทำรีวิวใช่ป่ะอ่ะทีนี้ The Secret We Kept ผมว่า คือผมเหมือนเดิมเลยผมมานั่งแถว A กับเพื่อนเอ้ยถูกแล้ว A เห็นแล้วตอนนั้นผมดูกัน3คนนะ3หรือ4น่าจะ4คน3หรือ4นี่แหละ ผมก็ไปเข้าเพื่อนผมมันซื้อว่าผมก็เข้าโรงก่อนเข้าไปปุ๊บ ดูแถวปุ๊บโอ้โห ฮ่าใช่เลยคุณยายนะครับคุณยายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนเดิมเลยแกนั่งนะครับแกนั่งกินข้าวอยู่ ไม่สิยังไม่กินเอากล่องวางบนตักมันจะเปิดผมว่าครับตรงนี้ที่ผมครับเหมือนเดิมแกก็แบบเหมือนเดิมตกใจแล้วแกก็เดินไปนั่งข้างล่างนะครับผมก็งงๆผมก็นั่งแล้วหนังฉายไปสักพักนึงเนี่ยคือหนังเรื่องนี้มันจะมีความจิตกับความพยายามทำให้คนดูกดดันนิดนึง ถ้าคุณยายก็ลุกออกไปจากโรงครับผมไม่รู้ว่า แกคือต้องบอกอย่างนี้ว่า โรงหนังที่ผมดูบ่อยๆอ่ะ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือชั้น2เนี่ย พนักงานตัวเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่นะครับคือบางทีผมก็เดินคือปกติผมจะยืนรอพนักงานนะแต่ว่า บางเรื่องเนี่ยถ้าแบบผมรอเกิน10 นาทีแล้วพนักงานไม่มาผมก็เข้าโรงเลยนะครับ คือปกติพนักงานโรงหนังเนี่ยต้องเข้าเวลาก่อนมันมีคนฉีกตั๋วที่เคาน์เตอร์ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเขาไม่ค่อยมากันไม่รู้ทำไมเหมือนกันคนมันดูน้อยมั้ง ผมอาจคิดว่าคุณยายคนนี้เขาเข้ามาแบบแอบเดินขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะโรงหนังอาจจะแอร์เย็นๆอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้เหยียดคนนั้นแต่ว่าผม รู้สึกว่าในเมื่อทุกคนมาดูเหมือนกันนะคุณก็ควรจะเสียตังค์ เพื่อมันให้มันเท่าเทียมบ่อ่ะ แล้วก็เวลาเราทำหนังขึ้นมาเรื่องนึงหรือนำเข้าหนังมาเนี่ย มันมีงบประมาณมีค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นการดูหนังลิขสิทธิ์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ ดีนะครับเพราะว่า มันคล้ายๆว่ามันเป็นการอุดหนุนเขาอะเพราะเขาก็ต้องข้ามหนังเรื่องนึงเขาขอกู้เงินมาเขาก็ต้องแบบต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะฮะ ก็ความคิดผมประมาณนี้อ่ะ มาต่อกันที่ The Snake ครับ อันนี้ผมบอกครับพอผมพักดูหนังไปพักนึงเนี่ยเอ้ยตัวอย่างเล่นไปพักนึงมีคุณยายคนนึงเข้ามาตั้งแถว A ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอะ โดนแม่งหลอกขายตั๋วเข้ามาหรือเปล่า หลอกขาย ผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยากดูแล้วก็ซื้อตั๋วเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะแบบ แต่มันก็ไม่น่าเข้าโรงได้เนาะ อาจจะซื้อตั๋วเข้ามาเลือกจะซื้อตั๋วที่ปกติแล้วไปนั่งข้างบนอันนี้ผมก็เจอบ่อยนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ หนังฉายคือต้องบอกว่าหนังฉายไปจะครึ่งเรื่องแม่งแอร์โรงมันยังไม่เปิดเลย ผมไม่รู้ว่าพนักงานเขาไม่รู้ว่ามันไม่มีคนมาดูหรือไงหรืออะไรทำไมแอร์มันไม่เปิดคือมันโคตรร้อนอ่ะผมสงสัยชุดนี้ชุดนักศึกษาแบบเพิ่งออกมาจากมอไปดูหนังอ่ะร้อนโคตรๆอ่ะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็หนังก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต้องบอกว่าประสบการณ์การดูหนังครั้งนี้ถือว่าเป็น ของโนแลนเนี่ยเขาบอกว่าเป็น cinematic experience นะฮะผมสามารถบอกได้เลยว่า The Snake เนี่ย แม่งเป็น super cinematic experience ถ้าคุณไม่ดูในโรงเนี่ยความรู้สึกของคุณมันจะเปลี่ยนไปครับ การดู The Snake ในโรงถ้าผมรู้ว่า หนังไทยเนี่ย มันทำให้ผมมึนหัวได้มากกว่าหนังฝรั่งบางเรื่องอีก ผมเคยดูหนัง found footage ที่มันแทนสายตาเรื่อง Hardcore Henry ครับ เรื่องนั้นเนี่ยออกจากโรงมาผมค่อนข้างคลื่นไส้นะฮะ แต่มันก็ไม่เท่า The Snake ครับ ที่ผมมึนหัวไม่ใช่เพราะมุมกล้องที่ดีนะฮะแต่ด้วยความที่แม่งตัดสลับเยอะนี่แหละกูจะอ้วกอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ The Snake เป็นหนังดีมากนะครับควรไปดู อันนั้นนะครับ นี่ก็เป็น experience คร่าวๆที่ผมดูมาเรื่องนี้ตั๋วก็ยังอยู่นี่ ถ้าใครอยากได้ก็ inbox มาก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอาตั๋วไปให้นะครับ ส่งไปให้ไม่รู้จะเอาไว้ทำไม นี่ ถ้ามีแผ่นเนี่ยเขาอาจจะซื้อนะครับ The Snake ผมอาจจะซื้อแบบ จับฉลากขายเอามาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบมาส่งให้ คนซับอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีเวนต์นะครับมันเป็นหนังไทยที่ ควรค่าแก่การดูสักครั้งในชีวิตนะครับ คุณจะรู้ว่า Suffer Cinematic Experience เป็นยังไง สวัสดีครับ